อาลัยน้องจันทร์เจ้า นักซอฟต์เทนนิสดาวรุ่งวัย 10 ขวบ เสียชีวิตในอุบัติเหตุ หลังคว้าถ้วยรองแชมป์ เหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับวงการกีฬาซอฟต์เทนนิสของประเทศไทย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2568 เมื่อน้องจันเจ้าหรือเด็กหญิงชยดาดีอินนักกีฬาดาวรุ่งวัย 10 ปี ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับหลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียง1 วันหลังจากที่เธอคว้ารางวัลรองชนะเลิศ จากการแข่งขันซอฟต์เทนนิสหญิงเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ความสูญเสียในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นความเศร้าสลดของครอบครัว แต่ยังเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของวงการกีฬา ที่ต้องขาดนักกีฬาที่มีอนาคตไกลอย่างเธอไปในช่วงเวลาที่เร็วเกินไป รายงานจากเจ้าหน้าที่ระบุว่า อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลาประมาณ 23:20 น.ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตท.ในตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย รถปิกอัพที่น้องจันเจ้านั่งมากับครอบครัวได้ประสบอุบัติเหตุ ชนกับรถเก๋งนิสสันอัลเมร่าที่ขับตามมา การชนอย่างรุนแรงทำให้รถปิกอัพเสียหลักพุ่งไปชนเข้ากับบ้านเรือนประชาชนข้างทาง ก่อนจะพลิกคว่ำอยู่ในจุดเกิดเหตุ น้องจันเจ้าที่นั่งอยู่บริเวณเบาะหลังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย จึงทำให้เธอร่างกระเด็นออกนอกตัวรถและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ส่วนคุณพ่อและคุณป้าของเธอที่นั่งมาด้วย ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ร้ายแรง นายเฉลียวเจ้าของบ้านที่ถูกชนเล่าว่า ขณะที่ตนกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายระเบิด เมื่อออกมาดูพบว่ามีรถยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้าหน้าบ้านจนหัก ก่อนที่รถจะเสียหลักเข้ามาพุ่งชนบ้านเรือนของเขาอย่างแรง เขาเล่าว่าตอนนั้นตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยก็มาถึงที่เกิดเหตุ และพบว่าน้องจันเจ้าได้กระเด็นด้วยความแรงจากการชน ลอยไปเสียชีวิตภายในบ้าน ขณะที่ผู้บาดเจ็บคนอื่นๆได้รับการปฐมพยาบาลในทันที สำหรับน้องจันเจ้า เธอเป็นนักกีฬาซอฟต์เทนนิสที่โดดเด่นในระดับเยาวชนของประเทศไทย เธอเป็นตัวแทนของจังหวัดสุโขทัยและสามารถคว้ารางวัลการแข่งขันมากมายในระดับจังหวัด รวมถึงการแข่งขันระดับเยาวชนแห่งชาติด้วย ความสามารถของเธอฉายแววมาตั้งแต่อายุเพียง 4 ขวบ ด้วยการสนับสนุนจากครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อของเธอที่มักเดินทางไปด้วยทุกครั้งในการแข่งขัน เธอเป็นเด็กที่มีวินัยสูงมีความมุ่งมั่น และเต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันที่อยากจะก้าวสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นนี้เธอสามารถคว้ารางวัลได้มากมาย ล่าสุดเธอเพิ่งคว้ารางวัลรองชนะเลิศจากการแข่งขันซอฟต์เทนนิสหญิงเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีในวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นรางวัลสุดท้ายของชีวิตเธอ ข่าวการเสียชีวิตของน้องจันเจ้าได้สร้างความโศกเศร้าให้กับผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะวงการกีฬาซอฟต์เทนนิสของประเทศไทย สมาคมกีฬาซอฟต์เทนนิสแห่งประเทศไทยได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของน้องจันเจ้าในเพจ Facebook ของสมาคม โดยระบุว่า การจากไปของน้องจันเจ้าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่สำหรับครอบครัว แต่ยังรวมถึงวงการกีฬาซอฟต์เทนนิสของประเทศไทย ที่ต้องสูญเสียนักกีฬาที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถและอนาคตไกล สมาคมขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวของน้องจันเจ้า และแสดงความอาลัยต่อการจากไปของเธอ บรรยากาศงานศพของน้องจันเจ้าซึ่งจัดขึ้นที่บ้านพักในอำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย เต็มไปด้วยความโศกเศร้า คุณย่าของเธอเล่าด้วยน้ำเสียงสะอื้นว่า หลานเป็นเด็กที่นิสัยดีมาก เป็นคนขยัน ร่าเริงและชอบเล่นกีฬา เขามีความฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ ทุกครั้งที่เขาซ้อม เราเห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของเขา เราภูมิใจในตัวเขามาก แต่วันนี้หลานจากไปเร็วเกินไป เราทุกคนเสียใจและยังทำใจไม่ได้ นายบรรลือชัย ถิวสาร นายกสมาคมกีฬาซอฟต์เทนนิสแห่งประเทศไทย กล่าวว่าการสูญเสียน้องจันเจ้าในครั้งนี้ ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการกีฬาไทย เพราะน้องเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถสูง แม้อายุจะยังน้อย แต่เขามีวินัยและความมุ่งมั่นที่น่าชื่นชม เราขอให้ดวงวิญญาณของน้องจันเจ้าไปสู่สุคติ และขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวผ่านช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศกนี้ไปได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยในการเดินทาง การคาดเข็มขัดนิรภัยในทุกที่นั่งของรถยนต์ ถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม รวมถึงความระมัดระวังในการขับขี่ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนที่มักเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังอยู่ระหว่างการสอบสวน เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ ขอให้น้องจันเจ้าหลับอย่างสงบ และดวงวิญญาณของเธอจงไปสู่สุคติ ในนามของครอบครัวกีฬาไทย เราจะจดจำนักกีฬาผู้มุ่งมั่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันคนนี้ตลอดไป